อะไรวะ เมื่อกี้เราผ่านฤดูอะไรกันมา เราร้อน
นี่บอกว่าเคยเต้นตอนป.1 จริงไหมคะแม่
จริงๆค่ะจริงๆก็เคยเต้นนะคะแล้วก็ อีกฤดูหนึ่ง ที่ชอบนะคะแต่ก็จริงๆก็ไม่ค่อยชอบแต่ในสามฤดูนะก็คือฤดูอะไรตอนนี้บ่อยมาก ถูกช่วยทำมาหากิน
ฤดูฝน
ฤดูฝนนะคะ ถ้าเป็นน้องหงนึกถึงฤดูฝนจะนึกถึงอะไรคะ
หนูก็คงเศร้ามากเลยอะแบบ ออกไปซื้อของกินไม่ได้ฝนตกหนัก เป็นฤดูที่เศร้ามาก
ก็อย่างที่เห็นในบ้านนะคะว่า ไม่มีอะไรอยู่หงหยกได้นอกจากตู้เย็นนะคะ อ่ะพี่ก็ต้องขอเปลี่ยนชุดซะหน่อยเพื่อได้เข้ากับธีมหน้าฝนนะจริงพี่ก็ถ้าเวลานึกถึงหน้าฝนพี่ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย
คือแบบ
เสียใจ
ทำไมอ่ะ
เศร้า
โอเคค่ะงั้น มอบเพลงไปที่เศร้าๆให้กับพี่นันเขาน้ำตานะคะ ถือว่าไม่เห็นนะไปแล้ว
เงยมาทีไรหายไปทุกที อ่ะ ก็ เวลานึกถึงฤดูฝนนะคะก็จะนึกถึงเพลงนี้ ก็จะนึกถึง ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ลองไปฟังดู